สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสุขอนามัยส่วนบุคคลกันนะคะ อนามัยส่วนบุคคลก็คือการปฏิบัติตนเพื่อรักษาความสะอาดของร่างกายและสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และส่งเสริมสุขภาพที่ดี รวมถึงการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายและใจให้แข็งแรง โดยครอบคลุมถึงการดูแลความสะอาดร่างกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย และการพักผ่อนให้เพียงพอ การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ สอง การล้างมือมีดังนี้
จุดสองจุดหนึ่ง ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือห้าจุดสองจุดสอง
อืม
ถูหลังมือและซอกนิ้วทั้งสองข้าง ห้าจุดสองจุดสาม ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้วทั้งสองข้าง ห้าจุดสองจุดสี่ ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือสลับกันทั้งสองข้าง ห้าจุดสองจุดห้า ถูบริเวณนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ห้าจุดสองจุดหก ใช้ปลายนิ้วมือถูลงบนฝ่ามือ ห้าจุดสองจุดเจ็ด ถูรอบๆข้อมือและล้างออกด้วยน้ำสะอาด
สาม การชำระร่างกาย หนึ่ง อาบน้ำในตอนเช้าเพื่อให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น ตื่นตัวพร้อมเริ่มวันใหม่ สอง อาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำร้อนในตอนกลางคืน เพื่อคลายความเครียดสะสมมาทั้งวัน และช่วยให้หลับสบายได้ดี สาม หากต้องการปลุกร่างกายให้สดชื่น สามารถใช้วิธีอาบน้ำอุ่นและน้ำเย็นสลับกันเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดในร่างกาย สี่ การอาบน้ำโดยเริ่มจากการโดยเริ่มจากปลายเท้าขึ้นไปกลางลำตัวเพื่อให้ร่างกายได้ปรับอุณหภูมิตัวเองก่อน เพื่อป้องกันการช็อกหมดสติ ห้า การออกกำลังกายควรรอครึ่งชั่วโมงก่อนอาบน้ำเพื่อไม่ให้ร่างกายสูญเสียน้ำมามากจนเกินไปจะรู้สึกอ่อนเพลียมากกว่าเดิมได้ หก ไม่ควรอาบน้ำหลังกินอาหารทันที เพราะอาจจะทำให้อาหารไม่ย่อย ควรรออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สี่ การแปรงฟัน หนึ่ง ทำให้แปรงสีฟันเปียกและใช้ยาสีฟันปริมาณเท่าเมล็ดถั่ว สอง วางแปรงทำมุม สี่สิบห้า องศากับขอบเหงือก สาม ขยับแปรงไปมาเบาๆด้วยการเคลื่อนไหวเป็นวงกลมเล็กๆ แปรงด้านนอก ด้านเคี้ยวและด้านในของฟันกรามบนล่าง สี่ เอียงแปรงในแนวตั้งและเคลื่อนขึ้นลงเพื่อทำความสะอาดในด้านในของฟันบนและล่าง ห้า แปรงลิ้นถูพื้นให้สะอาด หก บ้วนน้ำยาสีฟันออก ห้า การป้องกันกลิ่นกาย หนึ่ง ล้างทำความสะอาดบริเวณรักแร้ขาหนีบจะทำให้ช่วยลดปริมาณสารก่อ กลิ่นที่หลั่ง หลั่งจากต่อมกลิ่นได้ สอง เลือกใช้สบู่ฆ่าเชื้อเพื่อลดปริมาณแบคทีเรีย แต่ไม่ควรใช้สบู่บ่อย อาจทำให้ผิวแห้งและระคายเคืองได้ สาม หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่ร้อนจัด อับชื้น และอากาศไม่ถ่ายเท สี่ การใช้ผลิตภัณฑ์ระงับเหงื่อ ใช้หลังจากทำความสะอาดแล้ว สารระงับเหงื่อจะมีส่วนประกอบของอลูมิเนียมคลอไรด์เพื่อลดการผลิตเหงื่อ บางผลิตภัณฑ์จะ ผสมสารแบคทีเรียและสารที่ให้กลิ่นหอม บางคนที่แพ้น้ำหอม ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีกลิ่นหอม หรือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารส้มแทนได้ อย่างไรก็ตามไม่ควรใช้น้ำหอมเพื่อบดบังกลิ่นตัว เพราะจะทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์และสร้างความรำคาญรำคาญกับคนรอบข้างค่ะ ห้า การโกนขนบริเวณรักแร้หรือทำเลเซอร์กำจัดขนเพื่อป้องกันแบคทีเรียและการสะสมของสารก่อกลิ่นค่ะ หก การดูแลสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การทำความสะอาดห้องเป็นประจำ เป็นวิธีทำความสะอาดห้องนอนที่ดีที่สุด โดยเริ่มต้นจากการพับผ้าห่มให้เรียบร้อยในแต่ละวัน และหมั่นทำความสะอาดเครื่องนอน เช่น ปลอกหมอน ผ้าห่ม ผ้าปูเตียง อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อกำจัดไรฝุ่นที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคภูมิแพ้ สอง แยกห้องนอนกับห้องเก็บของออกจากกัน สำหรับผู้ชื่น ผู้ที่ชื่นชอบการสะสมสิ่งของไว้ใกล้ตัว จนเอามาไว้ในห้องนอนอาจทำให้คุณสะสมของไว้จนมากเกินไป อาจทำให้ห้องดูรกและเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ คุณจึงควรจัดระเบียบข้าวของเสียก่อน ด้วยการแยกสัดส่วนให้ชัดเจน เพื่อให้ห้องนอนเป็นพื้นที่โล่งเหมาะสมกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง สาม จัดเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยช่วยให้ห้องสะอาด การทิ้งเสื้อผ้าไว้ในห้องย่อมเกิดขึ้นได้ขึ้นได้กับหลายๆคน ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การจัดเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้หรือใส่ตะกร้าอย่างเป็นระเบียบจะทำให้ ห้องมีความสะอาดสวยงาม ดูดีกว่าปล่อยทิ้งเสื้อผ้าไว้ตามพื้น สี่ หลีกเลี่ยงการเก็บรองเท้าไว้ในห้องนอน เป็นวิธีทำความสะอาดห้องนอนเพื่อปกป้องเชื้อโรคเข้าสู่ห้องนอน อย่าลืมว่าเชื้อโรคที่อยู่ภายในห้องมักติดกับรองเท้าที่คุณสวมใส่ การใส่รองเท้าเข้าบ้านตลอดจนถึงห้องนอน จะทำให้ห้องนอนสกปรกและไม่เรียบร้อย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ